สัตว์เดรัจฉานไง ก็มีโมหะไง โมหะไม่รู้ผิดชอบชั่วดีไง
ก็ก็คือ
สัตว์เดรัจฉานอยู่ในโมหะทั้งหมด
อืม
อยากรู้ไหมโมหะเป็นเช่นไร อะไรผิดอะไรถูกไม่รู้เรื่องเลย เข้าข้างตนเองว่าถูกเสมอ ขนาดชั่วยังไม่รู้ว่าชั่วยังมองว่าตนเองเป็นดี อันนี้ก็เลยเรียกว่าไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ทำสายดำสายลักสายหลงมนต์เสน่ห์เล่ห์กลมนต์คาถาใส่ผู้อื่น อันนี้ก็เรียกว่าโมหะ ทรงปลอมก็เรียกว่าโมหะ เป็นพระสงฆ์ยังมีเรื่องราวของการที่เกี่ยวข้องกับทางโลก อันนี้ผิดนะ โมหะนะ พระสงฆ์มีหน้าที่อย่างเดียว ทำศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อให้ครบ และเรียนรู้พระธรรม นอกนั้นไม่ใช่เรื่องของสงฆ์ ก็เรียกว่าโมหะ หลงผิด ผู้ที่สอนพระธรรมผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน เอาหลักศาสนา เอามามั่วมั่วซั่วๆ ของสูงกลายเป็นของต่ำเตี้ยเรียดิน ก็โมหะ ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี
ปู่ครับถามเพิ่มเติมครับปู่อ่าเป็นสัตว์เดรัจฉานใช่ไหมครับปู่
อ่ะ ใช่
อ่าแต่ว่าทำไมสัตว์บางประเภทถูกอ่าเชิดชูเช่นม้าช้างที่เป็นสัตว์ประจำชาติอย่างเงี้ยครับปู่แต่บางประเภทถูกตราหน้า
ทำไมถูกเชิดชู
แต่บางประเภทถูกแบบเปรียบเทียบเปรียบเปรยว่าเป็นสัตว์ที่เหมือนที่ผู้ถามมาครับ
สิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับนรก ไม่เกี่ยวกับกฎแห่งกรรม มันเกี่ยวข้องกับมนุษย์พวกเจ้าสรรเสริญออกมาเอง เราต้องใช้คำนี้ก่อนนะ
อ๋อ ครับ
เมืองนรกใช้คำว่าสัตว์เดรัจฉานคือสัตว์เดรัจฉาน คือเราโมหะทั้งหมด ไม่เกี่ยวกับคำว่าดีงาม
อืม
เราไม่ค่อยสนใจ
ครับ
นายทหารเกิดไปเป็นหมาเยอะแยะไป ที่เราส่งให้ไปเกิด
ครับ
เยอะมาก นายพงนายพันก็เยอะมาก เราบอกเลย เพราะโมหะทั้งนั้น
ครับ
ไม่รู้อะไรผิดชอบชั่วดีใต้โต๊ะทั้งหมด มีทั้งโลภด้วยนะใต้โต๊ะก็แสดงว่ามีโมหะด้วยไม่รู้อะไรผิดชอบชั่วดี
ครับ
ก็เกิดเป็นสองแดนนั่นแหละ
แล้วประเภทแต่ละประเภทของสัตว์เดรัจฉานครับปู่ก็คืออยู่ที่อะไรครับปู่ผลของกรรมหรือว่า
อยู่ที่ผลของการเจตนา เจตนาเป็นเหตุของกรรม เจตนามีอยู่สามเจตนา กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม
ครับ
กายสังขาร วจีสังขาร มโนสังขารนั่นแหละ